มีคอมแป๊บนึง 2,500
ใครมัน
มีคนขโมยของใช่ไหม
นี่
อย่าใช้ระเบิด
มันต้องไปยืน
ขอหนึ่งแป๊บ
มันต้องไปยืนข้างหลังใช่ไหม
โอ้โอ
ใช่
แล้วกดอะไร
มาถึงเลเวล5 แล้วครับผม
คลิกซ้าย
แล้วเข้ามาในแลบลับอีกแล
Station
ขอ้เลือดหนึ่งจุ๊บครับ
ว
อยู่นิ่งๆหน่อย อีวาอยู่นิ่ง
เฮ้ยฉันรู้สึกว่า
อู้นี่คือการแบ่งปันเลือดอย่างนั้นเหรอ
ที่นี่น่าจะมีตาแก่นะตาแก่ตาบอด
จุ๊บเดียวพอป่ะหรือเอาอีกจุ๊บ
เออนี่ไงมีตะแกรงไหมมันมีบอกอยู่นี่
มีคำใบ้อยู่เนี่ย
ไหน
เห็นปะ นี่ตาแก่
เนี่ยมีแก่
โอ้เออใช่
ตาบอดแล้วก็มี
กับตาโต
มีตาแก่ตาบอด
มันชี้ที่ตาเห็นปะ
โอ
ตาไม่มีหรือเปล่าระวังนะเพื่อน
้
หรือว่าจะมีตัวที่เป็นตาโปน
โอ้ย
อยู่ด้วย
ตาโปเลยเหรอ
เฮ้ยใครเอาค้อนใครเอาค้อน
เออ
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมค้อนมัน
งั้นฉันขอจะเงียบๆหน่อยแล้วกัน
พี่ไม้ แบ่งเลือดให้พี่แป้งหน่อย
เจอเลยเจอเลยเจ๊แป้ง
ไหนแป้งอยู่ไหนอะ
พี่แป้งอยู่นิ่งๆพี่แป้งอยู่นิ่งๆ
ตะกี้อยู่เฉยตะกี้อยู่เฉย
โอเค
ทุกคนของดี
เออ
โอเค
ให้ปังด้วยพี่ไม้ให้ปังด้วย
สุดปัง
ไหนแป้งอยู่ไหน
ปางสีเหลืองปางสีเหลือง
นี่อันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยมาถึงก็เจอแลบอะไรเหมือนเป็นหนังหน้าคน
โอ้
ขอบคุณ
เราได้ปะ
โอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อุ้ยนี่
อุ้ยปลาหมึก
ปลาหมึก
9,000ว้าวแซ่บ
โอ้
เฮ้ยผ
แจม
ปลาหมึกอัดก้อน
มช่วยถือมาสเต็ง
ปลาหมึกอัดก้อน
พยายามอย่าลดนะ
ไปเลย เยี่ยม หายแค่นิดเดียว
โอเคสวยอุ้ยรอบนี้เรามาทรงดีนะเนี่ยเราได้ครึ่งหนึ่งแล้วว่ะเพื่อนอีกแค่นิดเดียวเราก็จะครบแล้วว่ะ
มันข้างบนได้ด้วยแฮะ ระวังลุงตาบอดนะ
อุ้ยคนนี้ตรงนี้ตรงนี้อันใหญ่มาก
เอ่อ
เพราะว่าข้างบนมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์
ชั้นไม่มีชั้นบนลงไปเลยครับไม่มีอะไรเลยครับ
อุ้ยทุกคนระวัง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
คอมพิวเตอร์ใช้ไม่ได้ อะไรอะไร
ฉันโดนตาปีศาจห้ามมอง
มี มันมีตา
ฮะ
ห้ามมองห้ามมอง
ตาปีศาจในห้องนี้ หลบตามันหลบตามันอย่ามองมัน
เดี๋ยวฉันขอดูก่อน
โอ้โห
ไหนคือดวงตาปีศาจอะไม่เห็นมี
เพื่อน
ช่วยกันช่วยกัน
เอ้า
เอ้าไปไหนเพื่อนกู
เธอตกลงเอ้า
เอ้า
กลายเป็นหัวเลยแง่
เสียงสุดท้าย
ฉันจะบอกว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีของอยู่มันใหญ่มากนายเอาไปขายเป็นเงินแล้วเอาเงินไปเลย
พี่กิตครับ โอเค
หลายหมื่นเลยอันนั้นน่ะ
พี่กิตครับต้องการคนที่มี
ฮะ
strength เยอะๆฮะ
อยู่ไหนครับ
มาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อยพี่กิต
ห้องแลบฝั่งนี้ครับผม
แล้วฉันโง่มากเลย
อย่าขวางทางมันเป็นเลื่อยอย่าขวางทาง อย่าขวางทางมันเป็นเลื่อย
ทำไมถือเลือดทำไมถือ
ทางนี้ทางนี้พี่กิตพี่กิตทางนี้พี่กิต
และถ้าโดนกันนะ
อย่าขวางทาง
อย่า
ไปเลยไปเลยไปเลยเท่าไหร่อัน
นี่เหรอ
นี่
เนี้ยเท่าไหร่อุ้ย13,000
เอาอันนั้นมาเราจะใช้เป็นเงินเราจะได้ไม่ต้องถืออันนี้ไปไกล
นี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
พี่กิตช่วย
ช่วยถือช่วยถือ
ช่วยกัน
ฉันตกรูไปแล้วอ่ะเออ
ช่วย
ไรฉันเอา
นายเอาหัวฉัน
กันมันหลุดโลก
เกินไปแล้ว
ไปด้วยนะมีหัวฉันยัง
อันนี้ไปทางไหนครับผมมองไม่เห็นผม
เอาแล้วเอาแล้ว
เอามาแล้วเอามาแล้ว
มองไม่เห็น
ไปเลยถอยถอยถอยอุ้ยระวัง
โอ้โอ้
ไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้อยู่ เหลือกี่หมื่นอะ
เต็มมือ
17,000 17,000
พอแล้ว
อุ้ย
พอแล้ว
เยอะเยอะอุ้ย 30,000 กว่า
หลบหลบหลบ เนี่ยเรา
สบาย
ใช้ได้ใช้ได้
สบาย
ส่งของเลยครับ
จุ๊บแจงตกรูอ่ะ
เจ
อุ้ยแลบนี้คือแบบเงินดีนะ
๋ง
ใช่
เนี่ย
อยากปล้นที่เยอะจัง
อาจารย์ เยี่ยม
ไอ้พัดลมใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งเอามา
อย่าปั่นเพื่อน
อะไรอ่ะ
เอาจุ๊บแจงมาแล้ว
อ่
อ้
เอาเงินใส่
า อุ้ย
าวเงินก้อนโต
กระบะ
12,000 ระวังระวังเพื่อนระวังระวังเฮ้ยพัดลมอย่าเอามา
ใส่เงินเข้าไปเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แค่วางมันก็ดับแล้ว
เอาเงินใส่กระบะเอาใส่กระบะน้อยก็ได้นี่เอาใส่กระบะน้อย
เงินมา
เออ
อ่ะใส่มา
is
อุ้ยอันนี้เงินเท่าไหร่เนี่ยเงิน
ไปต่อไปต่อ
12,000 12,000
10,000 กว่าบาทเลยนะ
ใช
เราเอ้ย 15,000เลยถ้าเรา
่
ไม่ทุกคนนำไปก่อนเดี๋ยวรถผมตามไปนำไปก่อน
ไปจุดสอง หาจุด
เฮ้ยฉัน
โอเค
นำไปก่อน
สองก่อนเพื่อน
ต้องดูก่อนนะว่ามันมีคุณลุงแก่หรือเปล่าไอ้ลุงแก่
รถน้อยไป
น่าจะมีนะ
ฉันจะเงียบก่อนนะ ตรงนี้ทางตันเพื่อนตรงนี้ทางตัน
ตอนนี้ผมต้อง
โอ้อย่าลงอย่าลงอย่าลง
ไปไม่ได้ทางีตัน
มันม ไม่ตันแป้ง มันมี
อุ้ม
รูที่มีอากาศเข้าอุ้ยมุดก่อน
เจอลุงเจอลุง
อุ้ยชิว ระวังลุงระวังลุง
ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันมีรูที่เป็นเหมือนรูอากาศอ่ะไม่รู้
ตอนนี้เรามุดไปได้เพื่อน
เออ
อ๋อโอเคมาดิ
เดี๋ยวฉันลองก่อนนะฉันลองก่อน
แล้วรถมันไปได้เหรอ
เออเออ ไม่รู้อย่าเพิ่งอย่า
ไม่ได้พี่มู่ไม่เห็นจะได้เลยเนี่ย
อ่ะแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็น
มันเป็นหน้าต่าง
อู้
อ๋อโอเค
ไหนบอกว่าอย่าพูดไงเราไหนบอกว่าอย่าพูด อุ๊อ่ะ <laughs> ไหนบอกว่าอย่าพูดไง ก็ไม่ไหนไม่พูดล่ะฮ่า อย่าแม่มดิอย่าแม่มพูดออกมา อูเรา
แกตายไง แกตายพูดมากเลยนะ
ไอ้แป้งโยน
เออ
มันโยนอีกแล้ว
ไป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  ไป
ไหนรีบไปหาจุดก่อนที่ถุงเงินมันจะรั่วเอา
ผมหาจุดสองอยู่ฮะ
ต้องไปทางไหนอะไปทางนี้แหละทางนี้แหละ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันขึ้นไปดูข้างบนแป๊บ โอ้ข้างบนมีประตู ข้างบนมีประตูสองอันอะเอ๊ะอ๋อไม่เป็นประตูหลอก
เจอแล้วเจอแล้ว
ข้างบนเป็นประตูหลอกครับ มีพวกอาหารกระป๋องเต็มเลยแต่ว่าเก็บไม่ได้นะ
จะจุดสองก็เหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยถ้าฉันลองใช้ปืนยิงลุงได้ปะ
กดปุ่มดิไอ้ปังกด
เอาดูดิ
นายจะไม่โดนยิงสวนใช่ไหมเอางี้ก่อน
ปุ่ม
ไม่รู้อะ
ไอ้ปังกดปุ่มยัง
นายต้องยิงหัวนะ
แป๊บแป๊บ
โอเคเดี๋ยวฉันจะลองเล็งลุง
ยิงที่หัวนะ
โอเค
ลงอยู่นี่ผม
ไอ้ปังกดปุ่ม
แป๊บแป๊บ เดินมาแล้ว หวัดดี
ใช่ไหมเนี่ย
ตรงนี้ปะเนี่ย นี่เหรอ
หาแป๊บหาแป๊บ
เอ้าไหนบอกเจอแล้วไง
หวัดดี
ก็เห็นมันเป็นล็อกๆไงนึกว่าใช่ เอ้า
อยู่แถวนี้
ไม่ใช่แล้วนี่บันได
ไม่ใช่อะไม่ใช่
แป๊บนะ
หวัดดี
ผมเจอกล้อง
อุ๊ยไอ้ลุงอยู่นี่
หายใจไม่ทั่วท้องหายใจไม่ทั่วท้อง
แป้งแจงหยุดแจงหยุดแจงหยุด
โอเค มันอยู่ในห้องเก็บของ
เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีอีกชิ้นหนึ่งแป๊บ
มีของเพียบเลย
ฉันพูดไม่ได้เลยเนี่ย
คุณลุงตาบอด ทำไมนายไม่พูดล่ะ
คอมพิวเตอร์
<laughs>
ว่า
คอยบอกแล้วกัน
บุละ
อันนี้3,000อันนี้3,000
พี่ไม้นายอยากจะตื่นไหม
มันรถอะ
ฉันรถอยู่ที่ฉัน
<laughs> ตื่น
อุ๊ย
อยากตื่นอยู่
พี่โมระวัง
ตอนนี้ลุงอยู่ห้องลุงอยู่ใน store เหรอ
ใช่ลุงอยู่ในสโตร์
storage แต่ไม่เห็นเลยนะฉันมองมุมนายไม่เห็น
มันเดินไปแล้วมันเดินไปทางนั้นแหละ
3
เงียบเงียบ
อืม
สีเหลืองเจอสีเหลืองเจอสีเหลืองเจอ
ฉันเห็นคนตาย
ยังสีเหลืองหลบหลบหลบทัน โอ้
ฉันอยากยิงลุงว่ะ
งั้นนาย หามุมยิงแล้วนายรีบหลบได้ไหมทันไหมตามมุมอ่ะ
จะลองดู
ไปทางขวาขวา
ไอ้ลุงแกตายแน่
ขวาแบ่งมานี่มานี่กระมอดกระมอด อันดังแบ่งอันดัง
โอ้โหยิงลง
เจอแล้ว
ยิงลง
เจอแล้ว พี่แจง
ไอ้ลุงเอ้ย
อยู่ตรงลุงเลย
เก็บปืนด้วยไปเก็บปืนด้วย
พี่โมช่วยหน่อย
คือลุงตาบอดแต่แบบหน้ามันเหมือนมันเสริมเกราะ
อยู่ตรงไหนอะ
มันไม่ตาย
อยู่ที่เดิม
กดเลขหนึ่งปางกดเลขหนึ่ง ใครถือปืนกดเลขหนึ่ง
เก็บของไว้มันเก็บไว้ในช่องได้
มาแล้วมาแล้ว
พี่โมเดินไปดูข้างหน้าหน่อยเบาๆ
ข้างหน้าไม่มีอะไรนะ
แกพยายามอยากยิงมันละสิ
แต่ว่า
อย่านั่น
มัน ทางมันเข็นยากอะแป๊บนึงนะ
โอ้โหโอ้โห
ปางรอดได้ไงวะ
โอ้โห
พี่โมมาทางนี้พี่โมมาทางนี้
แป๊บแป๊บแป๊บมีคอมแป๊บนึง
พี่กิต
ใครบอก
2,500
แป้งเรียกเข้าไป
อีวา
เพื่อน
บอกแล้ว
ทำอะไร
ก่อน
ว่าอย่า
วะ
แจงจอดแจงจอดแจงจอด
พี่อุตส่าห์นั่งเฉย
เจอตัวอะไรไม่รู้ พี่โมหลบพี่โมหลบ
บอกว่าอย่าบอกว่าอย่า
อีวาไม่พยายาม
พี่กิตดิ
ผมไม่ทำอะไรเลย
พยายามเกิน
ผมก็ถือปืนเฉยๆยังทำอะไรเลย เฮ้ย
ไปเลย
คุณเจอตัวอะไรตัวขาวอะตัวขาวอย่าออกไปจุ๊บแจงอย่าออกไปตัวขาว
มันไม่นิ่งพอ
พี่อย่าเล่นแบบนี้ดิ
ไปดิเร็วๆ
มันมีตัวขาว
อยู่ไหนอะ ลุงตัวขาวยังเจอลุง
หลบก่อนหลบก่อนนั่ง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 
ลุงอย่างเครียดเลยอะ
โอเค ลุงเดินมาแล้วลุงเดินมาแล้วโอ้โหเศรษฐี
เมื่อกี้ผมแค่ถือปืนยังไม่ทันทำอะไรเลย
เศรษฐีดูไบ
แป๊บนะไอคนถือปืนได้ยิงยัง
โอ้โหมัน
ได้ยิงแล้วยิงโดนยิงสวนไปแล้วเนี่ย
โคตรฮาเลยแล้วเมื่อกี้ผมถือปืนเฉยๆลุงยิง
ยิงปืนพกมันสวนลูกซองมา
<laughs>
แจงแจงแจง
ไปไปได้แล้วไปได้แล้ว
แจงมาห้องพี่ได้ปะแจงมาห้องพี่ได้ปะ
ว่าไงว่าไง แป๊บนึงกำลังไป พี่โมอยู่ไหน
ไปแล้วพี่โมเข็นไปได้เลย
แจงอยู่กับไอตัว
จุดสองมันไกลจังวะ
วิหน้าผี
ตัวขาวตัวแจงอยู่ตัวขาวหน้าผีตัวเหมือนหิมะมนุษย์หิมะ
ผีไหนอีกอะ
โอ้ย
เฮ้ยเยตินะผีโอ้
โอ้โหแล้วดูหน้ามันดิ
อะไรวะนะ หน้ามันเหยิมมากเลยอะ
หน้ามันน่ากลัวมากโอ้ยโอ้ย
มันสุดจะเหยิม
โอ้ว้าว
ทำไมหัวมันแค่นั้นน่ะไอตัวผีอะ
พี่โมอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวแจงบอกพี่โมอย่าเพิ่งมานะ
หัวมันลีบไง
แจงรอดได้ไหมล่ะ
มันโดนลุงยิงใส่มั้งนั่นน่ะ มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ พี่โมไปพี่โมไปพี่โมไป
แป๊บแป๊บแป๊บตรงนี้ของ
อย่าลืมเก็บไอ้นี่ด้วยนะ
ชะโมสาย
เพียบเลยแป๊บ
ห่วง
ชะโมสายแบก
อย่าลืมเก็บ
เดี๋ยวค่อยไปเอาไปช่วยเพื่อน
หน่วยเก็บกู้
ขวานเรา
ก่อน
หัว
อะขวานเราอะ
ไอ้ดิเราผ่านได้
ฉันว่าเราลองเอาปืนยิงไอ้หมีนั่นไหม
ยังลองยิง
<chuckles>
แต่ฉันว่า
ปืนเราต้องมีประโยชน์มากกว่านี้ดิ
นัดเดียวไม่ตายแน่นอนฉันว่านะ
ของเยอะพี่โมตรงนี้ของเยอะมาก
ไม่แน่หรอกปืนตั้ง 40,000น่ะมันแพงอะ
มามามา
ไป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 
อยู่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวเลย
เก็บ
อยู่
เดี๋ยวฉันเนี่ย
ค้อนหน่อยเก็บค้อนหน่อยใครก็ได้
อ่ะจุ๊บแจ๊กกดหนึ่งกด
อยู่ที่เห็นที่เห็นดี
หนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง
โอเค
แป๊บนะมองทางบ่เห็น
ลากขึ้นไปเล
ค่อยๆเห็น
ย
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
ถึงเวลาจุติแล้
อ๋อ
สุด
ว
เหนื่อยว่ะ
ยอดว้าว
ถึงเวลาจุต
เออ
ิ
เอาตรงๆนะ
Welcome back
ฉัน พูดเลยว่าฉันอยากเป็นคนที่ตายบ้าง
ฮ่า
<chuckles>
บอกเลยแก๊
ส่งของส่งของส่งของเฮ้ย
เรียก
งควง
เดี๋ยวใคร
เกิน
ปืน
ก็ได้เอาปืนมาให้ฉันหน่อยฉันจะไปยิงหมี
ปืนเอาออกไงอะ
กดหนึ่งกดอะไรปังถือปืนเบอร์อะไรอยู่
เบอร์หนึ่งอะ
กดหนึ่ง
ก็กดหนึ่งไง
ไป
แล้ววาง
เอามา
เอาค้อนไป
ไงอะ อ่ะ
โอเคโย
Yeah
เดี๋ยวหนูไปตามหา
เหลือเงินอยู่ 4,000
แป๊บ
ฐานต่อ
เหลือ
คอยดู
ใคร
เดี๋ยวฉันจะเอาหัวหมีมาให้พวกนาย
ใคร
ใครมีเลือดเหลือขอแบ่งสัก10ได้ไหม
เอง
เอาค้อนไป
มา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 พี่ไม้
ตรงนี้เปิดไม่ได้โอเค
ใคร ใครเข็นรถลงมาหน่อยข้างล่างมีของใหญ่
ฉันขอเลือดหนึ่งจึ๊กดิ
มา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 
จุ๊บแจงถืออ่ะ
โอ้ โอเค
ใครมีเลือดเยอะแบ่งฉันหนึ่งจึ๊กได้ไหม
ฉันมี
อ่ะ
โอเค
40อะนายเอาไปหนึ่งก็ได้อะ
ขอบคุณ
พวกคน
เดี๋ยว
ลงจากบันไดกัน
แป้งรอก่อนอย่าพึ่งมันยังไม่เสร็จ อยู่นิ่ง
โอเค
ตรงนั้นของเต็มเลยเหลืองเลยเต็มไปหมดเต็มห้องอ่ะ
สบาย
พี่ไม้อย่า
สอง
ยังฉันยังไม่นายหันหลังให้ฉันก่อน
เลือด ขอเลือด
มันมีตู้ ATM ครับ23,000ครับ
รบกวนออกจากบันไดหน่อยครับ
เฮ้ย มันให้เลื่อนไม่ได้อะทำไมอะ
ขอเลือด
อ๋อฉันมีเลือดหนึ่ง
เอาทุเรศ
เอามานี่พี่จังเอาไปพี่จังเอาไปฉันมี16แบ่งกันแบ่งกัน
เอาให้พี่แป้งเอาให้พี่แป้งเอาให้พี่แป้ง
ไม่
ฉันอยาก
อันนี้
ต้องหรอกเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ตายอย่ามายุ่งกับฉัน
ช่วย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้อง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 ให้ฉัน
ช่วยแบกหน่อย
เดี๋ยวจะ
ช่วยแบกหน่อย
จุดสามอยู่ไหน
เฮ้ยอะไรลูกกระตาลูกกระตาปีศาจเฮ้ยลูกกระตา
ก่อนที่จะแบกเราหาจุดสามก่อน
ไม่ก็เอาใส่รถ
ปีศาจ
อย่ามองนะอย่ามองนะอย่ามอง
ไปก่อน
ใส่รถได้เหรอสภาพเมื่อเลย้
ได ทำไมจะไม่ได้แล้ว
ฉันยิงลูกตาปีศาจดีไหมเนี่ย
รถอยู่ตรงสี่แยกสี่แยกสี่แยก
ยิงดิยิงดิ
อันนี้พร้อมยิงทุกอย่างเลยนะ
เออ อ่ะแป๊บนึงนะ
ยกช่วยยกมันหนักมากหนักมาก
วิ
มีใครอยู่ตรงนี้
ต้องให้
วิถัง
ไหม
พี่กิตยกต้องให้พี่กิตยก
ออกซิเจน เจ๊แป้งเจ๊แป้งถูกถังออกซิเจน 3,600
ผมว่าหาจุดเลยดีกว่าเดี๋ยวผมลากไป
หวัดดี
3,900ตรงนี้3,900 3,600
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีทางลงไปข้างล่างด้วยนะเพื่อน
โอ้เห็นไงนี่ ใหญ่กว่ารถอีกอ่ะ
กระดูกมนุษย์
นี่มันมีทางลงไปข้างล่างฉันคิดว่ามันอยู่ทางข้างล่างฉันจะลองลงไปข้างล่างดู
ได้ได้มีกระดูกมนุษย์ด้วยนะทุกคนในห้องเก็บของอ่ะอุ้ยขุมทรัพย์ชัด
เออ
เข็นยังไง
โอ้ตรงนี้มีบังเกอร์อะไรเนี่ย โอ้ใหญ่มากตู้คอนเทนเนอร์ข้างล่าง
ห้องนี้เยอะมากเลยอ่ะ
นี่กระดูกมนุษย์ เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาเอา
โอ้โอ
เอา
หา
ข้างใน
มาโยน
จุดก่อน
ในตู้ไม่มีอะไรเลยอย่าลงมานะ
โอเคเจอแล้ว
ให้เขาไปหาก่อนดีเราระหว่างนี้เราก็เก็บ
น่า
ห้องนี้
ของไป
เศร้ามาก
ห้องนี้เต็มเลย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเกิด
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้ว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 
อะไรขึ้น เจอห้องลับแล้วใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวหนูแบกของไปเลยนะ
พี่โมเข็นรถหน่อย
แป๊บแป๊บแป๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมเอาแจกันไปก่อนนะแจกันราคา 7,500
รถจอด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 
โหในตู้ ATM อ่ะเนี่ยใหญ่มากเลย
โอเคไม้
ของเยอะรอบเนี้ย
ตามมา
ไม้ถือของมายัง
ถืออยู่เนี่ยถือชิ้น
เดินมาตรงนี้ครับแล้วตรงมาเลยครับ
แล้วคุณเดินอ้อมไปทำไม
มันนี่ไม่ได้อ้อม
ตรงนี้ตรงนี้ลากรถมาเลยครับลากรถมาเลย
เส้นมัน
อ๋อ
เส้นมันนำทางอยู่
ว้าย
อ๋อ
ลากรถมาเลยครับ
เอ้ยเอาวัตถุ
อุ้ย
Wi-Fi เปล่า <laughs>
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับรถเล็กมาเลยครับ
มันจะไม่ระเบิดใช่ไหมล่ะ
ดึงดึง
เขาอยู่ในรถก็ไม่ระเบิดนะ
ผมวาง
โอ้
ผมวางแจกันไว้ข้าง
สวัสดีครับ
ให้เปิด
ในนะ
เพื่อน
ประตูให้
ช่วยกันเข็นนะครับรถตรงนี้ครับ
สักครู่ฮะเอาขอใส่โน้ตบุ๊กก่อน
อืม
เพื่อนหลบทาง
โอ้โหใส่โน้ตบุ๊ก
เออ
ไม่ดูเลย
ครับ
เพื่อนหลบทาง
นะผม
ไม่เขา
ฉันไหม
ยกเขาลากออกไป
พี่กินไหวไหมอ่ะนั้นอ่ะ
ในห้องนี้เต็มเลยนี่ห้องนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
มามามา
เออพยายามลากอ่ะ
โอ้มีทั้งถังออกซิเจนใหญ่เบ้อ
ครับ
แล้วข้างบนนั้นมีอะไรเปล่าอ่ะ
มีอะไรวะ
ครับ
หนูกำลังแบกไปเด้อ
จะบอกว่าอันนี้อันเดียวผ่านเลยนะ
ฉันดูก่อน
ผ่านเลยนะเนี่ยไม่ต้องอะไรแล้วเนี่ย
ใช่
เฮ้ยมีระเบิดน้อยนา
ผ่านเลย
อุ้ยเดี๋ยว
ข้างบนมีระเบิดน้อยหนาอ๋อไม่ใช่มันคือเบียร์
ตรงไหนเจ๊แป้ง
ตรงนู้นตรงนู้นเดินไปฝั่งนี้ ตามมาตามมา
อุ้ย
ตึงเติงตึงเติง
ฉันขอวางของด้วยฉันขอวางของด้วย
อู้ตรงนี้มีเขาเรียกว่าเป็น ต้น
บอนไซ
ต้นสน
โอเคผ่านแล้วเพื่อน
ต้นสนต้นไทรบอน
ผ่านแล้ว
เย้
ไซ
อย่าเพิ่งอย่าโอ้
วู้
ได้อีกไหมอ่ะ
พอแล้ว
ผมไม่
มันเพิ่มไม่ทันแล้ว
พอแล้ว
ได้แล้วอ่ะ
ฮะหมดแล้วเหรอ
มันยังมีของอีกนะ
โอ้ยของเรามีอีกเยอะเลยนะ
ไม่ โอ้โหหนูสาวมา
โอ้แล้วอันเนี้ยทำไมของรีบเอาใส่จังอะ
จริงจริง
ยังมีของอีกเพียบเลย
โอ้
โอเครถเข็นมา
เรา
ถือไปเลยอันนี้ถือไปเลยถือบอนไซ
เรา
เท่าไหร่
เราเอากลับ
ไปเลย
อันนี้เท่าไหร่โอ้โห700ฉันฟาดทิ้งด้วยดิอิส
ได้ไหม
โหเนี่ย3,000เลยนะเว้ย
โอ้ย
ไม่มีของน้อย
ไอ้ตาเมื่อกี้นะที่ตาเนี้ยไม่เห็นค่าของเงิน
ทำไมทำแบบนี้
วิ่ง
เออ
ไม่เห็นค่าของเงิน
อย่ายิงอย่ายิงโอ๊ย
เห็นค่าเลย
อย่า
อย่ายิง
อย่ายิงฉัน
เราผ่านแล้วเรา
เฮ้ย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 
โอ้ กลับฐานดีกว่าเว้ย
ไปเลยไปเลยเอ้ยหมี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 
ตุ๊กตาหมี
ลาก่อนไอ้หมีโอ้ยเอ้า
อุ้ย อ่ะ
เฮ้ยมันตายว่ะ
เฮ้ยมันตายมันตายมันตายเห็นไหม
เฮ้ยมันได้
ตายเลยเหรอ
เก็บหมี
ใช่มีแตก
ตายมันตายเอาลูก
เฮ้ย
ทำไมมันระเบิดตัวเองเลยอ่ะ
ปืนฉันไปไหนอะปืนฉันไปไหนอะ
เอาลูกแก้วกลับไป
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
แก้ว
ใครยิงเมื่อกี้มีคนยิงเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่ลูกแก้วอะ
4,000
ใช่
ใช่ไอ้ไม้ไอ้แป้งมัน
เมื่อกี้ฉันยิง
เฮ้ย
เฮ้ยปืนหาย
โอ้ตายเลย
เฮ้ยลุงลุง
ไปไหนแล้ววะ
อุ้ย
ลุงลุงลุง
ลุงดักมุมตึก
ลุงมาลุงมา
กูไม่น่าตอบคำตอบไอ้ไม้เลย
ปืนไปไหนปืนอะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
อยู่ที่พี่กิต
โอเคโอเค
โอเคงั้นเราเงียบๆก่อน
มันไม่รู้ได้ไงว่าแป้งเป็นคนยิงไม่น่าตอบเลย
โอ้ my god มีอะไรในนี้ไหมเนี่ย
มันมีอีกตัว
กลับเถอะฉันว่าเราต้องกลับแล้วอะ
มันมีอีกตัวไอหมีน่ะ
เอาตัวเดียวพอ ปืนไม่ อุ๊ยอุ๊ยไอ้ลุง
ยิงไม่ตายตัวนี้
ลุงอยู่นี่
สวัสดีลุง
ต้องเอาหัวพี่โม่กลับไปไหม
ไปยัง
ต้องไม่ต้องไม่ต้องถ้ารอดรอดขึ้นเรือก็จบ
เอ๊ะ
ไปเลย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 
เฮ้ยหมีวิ่ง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 
ขึ้นรถ
หมีวิ่งเหรอ แล้วก็รีบลุม
อะไร
อย่า อย่าตื่นตกใจ
หัวใครอะ
โอ้ชามู
หัวผมหัวผม
ไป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 
เอา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เบาเบา
ผมโดนลูกตาปีศาจฆ่าตาย
บลูน
เฮ้ยเสียงดังเว้ย
บลูน
<laughs> เสียงดังอยู่นะ
ผมโดนลูกตาปีศาจฆ่าตายนะไม่รู้ปืนจะไปด้วยเปล่า
มันหล่นแถวนั้นแหละ
ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่
เราชนฉันทำไมอะ
เฮ้ยลุงตาอยู่หน้ารถ
เฮ้ยลุงกิ้งลุงกิ้ง
ลุงตาอยู่ในรถลุงตาอยู่หน้ารถ ปล่อยปล่อยปล่อยคอยนะ
อ้า
ปล่อยดิ
โถ่ย ฉันแค่พูดว่าอ้าแล้วลุงก็ยิงฉันตาย
ทำไมโดนลูกตาปีศาจทำไมโดนลูกตาปีศาจ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วต้องพยายามบิดให้หลุด
สีม่วงสีม่วงพยายามเม้ม
มันหายไปแล้วลูกตาหายไปแล้ว
โอเคไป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 
โอ้ย
เข้าไปแอบในรถเข้าไปแอบในรถกันเลยเข้าไปแอบในรถ
ไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลย ขึ้นไปแอบในรถเลยแอบเลยแอบเลยแอบเลย
เฮ้ยชะโมตื่นแล้วชะโมเข้าไปเข้า
ปิดประตูเลยได้ไหม
ไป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 
ไปเลยได้ไหม
ปิดเลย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 
มีใครตายอยู่นอกไหม
ฉันเองฉันตายแต่ว่าไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
รอด้วยรอด้วย
ไปนะ
ไปเลย
โอ้
เออ
โอ้ยเหนื่อย
เย้
เออ
จะกลับฐานก็เหนื่อย
แสนเข็น
โอ้ โห
แสนเข็น
ฉันเหม็นมากอ่ะ
คุณลุงมันโหดอ่ะ
ฉันเกือบตายอ่ะ
ปืนหายนะเพื่อน
เย้
หน้าพี่โมเวลามองหน้าพี่โมเวลาตัวละครอ่ะเหมือนมันเหม่ออ่ะ
เฮ้ยค้อนสี่โอ้ยค้อน
ผม
sledgehammer 40,000
เมื่อดิคือ
เย
อู้อู้
อุ้ย
้ครั้งหน้ามาปล้นกันอีกนะโอ๊ย
อย่าทุบเพื่อนค่ะอย่าทุบเพื่อน
อู้
โอ๊ย
เฮ้ยระเบิดระเบิด
อะไรอะ
เฮ้ย
นั่นไง
ใครขโมยของ
มีคนตาย
มีคนขโมยของใช่ไหม
นี่
อย่าใช้ระเบิด
อ้า
เออซนน่ะ
ใครสนโอ้โอ้โอ้